เร็ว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  มานี่เร็วเร็วเร็ว
นี่ โอ้โอ้โอ้
โยโย มานี่มาเร็ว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 โอ้โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องสาวเอ็มคนพเนจรจ้าพี่น้อง
ทำอะไรอ่ะ
พาพี่น้องมาถากหญ้าในไฮ บักนัด หรือว่าสับปะรดจ้าพี่น้อง ว่างจากการหาเห็ดจ้าพี่น้อง ว่างจากการหาเห็ดกะมา ถากหญ้าก็ก็แก๊กๆอยู่ในไฮ
มาใครมาพายุสองตัว
พายุจ้ะ กับพายุ กำลังขุดดินฝังเจ้าของอยู่พี่น้อง โดนๆที่ได้แล่นเหรียญเถอะ
เฮ้ยเขาให้มาถากหญ้านี่พายุ
โยเอ้ย
เดี๋ยว
มานี่มา บสนครับซีนอนครับ ผมซีนอนครับผมก็อยากตากแดดครับ
โยมาแล้ว
ไปแล้ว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 
นักล่านักล่า
แล้ว แล้ว
ทำอะไรใส่วันนี้
ถากหญ้าจ้าพี่น้อง
ผมต้องถากหญ้าเลย
ฮะ กะ บอบอฉีดยาเนาะพี่น้องกะ ถากเอา บอถากหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ บอถากหญ้าจ้ะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นบอฉีดยา ถากเอาถากเอาพี่น้อง นี่ก็มาถากเอาก็เก็บไปเรื่อยๆก็คือยังว่าล่ะเก็บไปเรื่อยๆก็ก็แก๊กแก๊ก
เหนื่อยไหม
กะ ถามว่าเมื่อยบ่ ตอนนี้ก็เมื่อยอยู่จ้าแต่ว่าขันไปนั่งเศร้าเมื่อยก็เศร้าเมื่อยแล้วล่ะ ขันเมื่อยก็พัก
อ๋อนั่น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 กองเชียร์ครับกลางใจนะ
เยอะ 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 สีนอนแล้วพี่น้องเอ้ย
ไอ้ด้วนไอ้ด้วนเนี่ยไอ้ด้วน ไปหาเห็ดครั้งสุดท้าย ข่างด้วนนะ อ่ะ
ถากหญ้าจ้ะพี่น้อง ถากหญ้าแล้วก็ แล้วก็ขุดเอาต้นสับปะรดนอน้อยๆที่ว่ามันขึ้นมาจากจากเหงามัน จากเหงาที่ว่า ไม่ได้เก็บออกอะ เนี่ยต้นนี้คือพี่น้องเนี่ย ต้นนี้สิ อืม อืม อืมนี่ ขุดออกยังสิพี่พี่น้อง บัดถ้านี่มันสีจังสีบ่ได้แย่งอาหารของ ของนอที่ว่าเฮาเฮาปลูกไว้พี่น้อง แล้วก็เฮาก็เล็มหญ้าไปเรื่อยๆพี่น้องเล็มหญ้าไปจังซี่ ถากไปทีละน้อยทีละน้อยเดี๋ยวก็เบิดเองพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้ปล่อยไว้ให้มันรกหลาย มีหญ้าขึ้นมาจักร่องละ ร่องละจักหน่อยเฮาก็เข้าไปถาก มือละ น้อยก็ แล้วก็ ขุด เหงาออกพี่น้อง เพราะว่าคันเอาไว้มันสิ แย่งอาหารของต้นต้นที่ว่าเขาปลูกไว้พี่น้อง
นี่ครับสาวเอ็มเขาปลูกเขาเองนะครับมาอุดหนุนสาวเอ็มได้นะ
จ้าพี่น้อง ก็ ปีนี้ปีนี้ก็
<laughs> มีหัวแล้วเนี่ย
ออกหัวแล้วพี่น้อง
เนี่ยต้นแค่นี้ปีนี้มีหัวแล้ว
จ้า บ่ก็เดี๋ยวประมาณสักพุ่นละประมาณเดือนตุลาพุ่นละพี่น้อง ตุลา ก็สิเริ่มออกหัว
ก็ปลูกไว้นานแล้วแต่ว่าไม่ได้เร่งไม่ได้ทำการไม่ได้การดูแลครับปล่อยธรรมชาติล้วนๆเพราะว่าราคามันไม่อำนวยก็เลยปล่อยให้มัน
ตุลา
ให้ต้นมันอยู่กับดินอยู่เงี้ย ว่าเดี๋ยวพอจะ นำผลผลิตไปขายก็ ก็ลองดูมาชิมฝีมือสาวเอ็มว่าหวานไม่หวาน <laughs> ทำงานโลดทำงานทำงาน ร้อนบอ
ก็ฮ้อนจ้าฮ้อนเป็นธรรมดา แต่ว่าฮ้อนก็ต้องเฮ็ด
ของเจ้าของนะ
อืมของเจ้าของ
เนี่ยย่า
อืม
ต้นสับปะรด
อันยานี่เอาเอาไว้บ่ได้เด้อพี่น้องนี่
กินไม่ได้ฮะ
อืม คันว่าเอาไว้เป็นต้นใหญ่มันสิ เป็นหญ้ากอมันสิถอนยาก
เนี่ย
หญ้าเล็กๆน้อยๆเขาก็
เขามีกำลังใจดีครับมีพายุมาให้กำลังใจ
ตัดออก
นู่น ให้กำลังใจหน่อยนู่น
อืมสบายสบาย
แหกๆอยู่
อย่าลืมเขามาเป็นกำลังใจให้สาวเอ็มเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยสาวเอ็มเนี่ยก่อนเนี่ย
จังซี่ก็เอาไว้บ่ได้เด้อพี่น้อง
แย่งอาหาร
มันแย่งอาหาร แย่งอาหารของต้นรักที่ว่าเขาปลูกไว้พี่น้อง บ่แม่นว่าเอาไว้หลายเท่าใดแห่งดีเด้บ่แม่น
เง่านะเง่าหยิบเง่าให้เพื่อนดู
นี่
เง่านะเป็น ถ้าเป็นถ้าเป็นตอนนั้นก็ทำปอกส่งออกได้นะมีคนรับซื้อ
เงาเงาเงาบักนัดนี่เงาเงายาวๆนี่ประมาณส่ำนี้พี่น้องประมาณนี่ยาวประมาณส่ำนี้หรือว่ายาวกว่านี้ เขาก็เขาเจ้าก็ขุดเอามา เขาเจ้าสิเอาไปว่าตอนที่ว่า โละปลาบักนัดพี่น้อง โละเสร็จปุ๊บเขาสิขุดเอาเงามัน ขุดเอาเงาเสร็จปุ๊บ เขาเจ้าก็สิถากเปลือกออก ถากบางๆเพราะเป็นถากบางๆพี่น้อง แล้วก็เอาไปส่งโรงงาน มีโรงงานรับซื้อคือกัน เขาเจ้าเอาไปเฮ็ด เฮ็ดอันครีมว่าซั่น เฮ็ดครีม เฮ็ดเครื่องสำอาง เฮ็ดยาว่าซั่น
เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา
นี่
เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ
โอ้เงาใหญ่เด้อนี่
เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ
นี่
เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นพร้อม
นี่จังซี่ก็ต้องเอาออกพี่น้อง
ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั้นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ
นี่เอาออกให้เบิด ยาเล็กยาน้อยนี่ก็เอาออก
เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ
นี่
เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ
ปลูกไปแค่ร้อยต้นนะครับสับปะรด
เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนา
พอได้อยู่พอได้กิน
ไม่ได้มีมากมายฮะ
จึงมีความดับแห่งตัณหา
บางทีเขามาเยี่ยมเยียนเขาดูจากคลิปเนี่ยเขามาเยี่ยมเยียนเขาขับรถเบนซ์มาหา
เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับ
สาวเอ็มกันเลยสาวเอ็มตกใจเลยว่าทำไม
อุปาทาน เพราะมี
เอฟซี รวยๆเหมือนว่า
อุปาทาน ความดับแห่งภพ
นึกว่า สาวเอ็มบ่าวภูมีทุกมีไร่เป็นร้อยไร่พันไร่ไม่ใช่นะครับมี
เพราะมีความ ดับแห่งชาติ
ไม่มีไร่เลยครับผม
มีความดับแห่งชาติตั้งแต่
มีจักน้อยพี่น้อง
จากน้อยเดียวแหละ
ชรามรณะโสกะ
มีน้ำ
โอ้โห
ปริ
กินหน่อยนึง
มามาหาผมไม่ต้องมาขนาดใหญ่โต
โทมนัสอุปายาส
บางทีมาเรื่องกับดูการเห็ดอะเรื่องเห็ดก็มากันโอ้โห
หลาย ทั้งสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์
แต่ก็ดีใจว่ามีคน
ย่อมมีด้วยอาการอย่าง
ให้เกียรติมาเยี่ยมเยียน
ดังนี้
มีเพื่อนๆมาเยี่ยมเยียนอยู่บ่อยๆทุกระดับชั้น
เจริญอานาปานสติ มีอานิสงส์เป็นอเนกประการ ภิกขุทั้งหลาย อานาปานสติสมาธิ อันบุคคลเจริญ
ก็เราเป็นคนเปิดเผยไงทำอะไรก็เปิดหมด
กระทำให้มากแล้ว
แต่ไม่มีขนาดนั้นนะทำก็ก็แค่พอ
ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่
ธรรมดาครับ ลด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 ความโลภลงแล้ว
ก็อานาปานสติ
เมื่อก่อนทำเยอะจริงครับทำเยอะ
อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้วอย่างไร
แต่ตอนนี้มาเหลือแค่
จึงมีผล
ทำแค่ทำได้เนี่ยทำกันสอง
มีอานิสงส์ใหญ่
สองคนเนี่ยครับ
ภิกขุทั้งหลาย ในกรณีนี้
รู้สึกว่าความอยากมาลดลงก็เลยเลยสบายขึ้นเบาตัวหน่อย
โคนไม้ หรือเรือนไม้ก็ตาม
แล้วความสุขก็มากขึ้น พอความความอยากลดลงความสุขมากขึ้น
นั่งเหยียดขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง
เมื่อยกับเศร้าพัก
ดำรงสติเฉพาะหน้า
ครับ
เธอนั้นมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัด
อืม
ว่าเราหายใจเข้ายาว
ขุดเอาออกเบิดแล้วพี่น้อง
เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัด
ใครอยู่ใกล้ๆมา
ว่าเราหายใจออกยาว
เยี่ยมเยียนบ้างก็ได้นะครับ
เมื่อหายใจเข้าสั้น
ไม่เป็นไรต้อนรับทุกคน
ก็รู้ชัด
ง่ายๆครับ
ว่าเราหายใจเข้าสั้น
ไม่หยิ่ง
เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัด ว่าเราหายใจออกสั้น
มากับผม อยู่กับดินกินกับทรายนั่งบนดินกินกับทราย
เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง
ชีวิตง่ายๆชีวิตคนติดดิน
หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง
อืม โอ้
หายใจออก
เงาใหญ่ดี
เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า
เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง
หนีความวุ่นวายมาอยู่กับสมถะกับไร่เนี่ยนะครับ
เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับ หายใจเข้า
พอชีวิตมาก่อนชีวิตมันก็
ว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับ
มีความอยาก อยากจะมีอยากจะเป็น
หายใจออก
ดิ้นรนสู่ในความวุ่นวาย
เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า
สุดท้ายมันก็ แค่นั้นเอง
เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ หายใจเข้า
ก็อยากจะเอาวิถีชีวิตมันนี้เป็นต้นแบบ
ว่าเรา รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ
ให้ น้องๆเด็กรุ่นใหม่ๆ จะได้ไม่ไม่หลงกลกับโลกให้มาก
หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า
ความทุกข์จะได้น้อย ถ้าเราไปหลงกลอยู่กับโลกมาก
เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข
มันก็จะมีความทุกข์มาก
หายใจเข้า
เพราะโลกมันมีแต่สิ่งหลอกลวง
ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข
สุดท้ายมันก็ไม่เหลืออะไรนอกจากความตาย
หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า
ดราม่าอีกแล้วนะ เอาทักยากยาก
เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร
ก็ เนี่ยชีวิตสาวเอ็มครับวันว่าง
หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะ
บ่ได้ว่างเด้อนี่มีงานซุมื้อ
มีงานตลอด
ซึ่งจิตตสังขาร
งานลาด
หายใจออก
มีงานซุมื้อพี่น้อง
เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า
ครับ
เราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับ
ทำเองสบายใจที่สุด
หายใจเข้า
แล้วก็ทำเหนื่อยก็พักเหนื่อยแล้วก็ทำแล้วพอเราเราถึงวันที่เราเห็นผลผลิตเราเราออกมาโอ้โหดีใจ
ว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับ
มันจะ
หายใจออก
มันก็จะหายเหนื่อย แต่ก็ไม่อยากไปทุกอย่างที่เราเราทำไปเราก็อย่าไปหวังมันมากครับเพื่อนๆการที่เราหวังมากมันก็ต้องทำใจกับความผิดหวังอ่ะ
เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต หายใจเข้า
เพราะทุกอย่างในโลกนี้มันไม่ไม่แน่นอนอ่ะ
ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อม
แม่น
มัน
เฉพาะซึ่งจิต
ค่ะแม่น
มันมันมีการเปลี่ยนตามเหตุตามปัจจัยของมันเสมอทุกเวลา
หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า
ไม่เคยหยุดนิ่ง ถ้าเราหวังอะไรมากเกินไปเราก็ต้องเตรียมตัวเลยว่าเราจะต้องผิดหวังในสิ่งนั้นที่เราหวัง
เราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่ง หายใจเข้า
จ้ะ
ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่ง
เหมือนราคาทำรถเนี่ย หรืออะไรก็แล้วแต่ทำอะไรแล้วแต่
หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า
ก็ อย่าไปหวังอะไรมากนะ
เราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่น
ถ้าถ้าหวังมากแล้วเพื่อนๆก็จะมีความผิดหวังเป็นธรรมดา
หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่น
ก็โอเค วันนี้สาวเอ็มพามาถากหญ้าครับบ่าวภูก็พูดอะไรไม่รู้
หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า
เนี่ยไร่บดมีร้อยต้นได้ครับผมแค่นี้นะครับบ๊ายบาย
เราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่
บ๊ายบายสวัสดีจ้า